สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่น Dimension Police สาย เมทัลบอร์ค กับ โอราเคิล ทิงค์ แทงค์ สาย ซึคุโยมิ นะครับ เริ่ม ให้ ซึคุโยมิ เริ่มก่อนแล้วกัน Draw ไร จั่ว จบ เข้าเทิร์น Draw ไร จั่ว วิกชิล แปดพันตี ไม่ป้องกัน ได้เช็ค ดาเมจเช็ค เข้าเทิร์น จั่ว สกิล ซึคุโยมิ เปิดท็อปห้า เอาหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือเรียงใต้กอง ทิ้งมือหนึ่งใบ เป็นเกรดสอง ซูเปอร์เรไลท์ได้ คอ บาสหนึ่ง โซบาสหนึ่ง เปิดท็อปสอง เรียงไว้ที่เดิม จากนั้นจั่ว คอ เรส แสดง ไว้ล่าง แสดง หกหมื่น โจมตีสิบสอง ใส่แวน ไม่ป้องกัน ได้เช็ค ดาเมจเช็ค คลิพลังแวน สิบเก้าตีแวน สิบเก้าตีแวน ปล่อย เข้าเทิร์น stand and draw ไร จากนั้นคอ หนึ่งหมื่นตีแวน ไม่กัน ไรเช็ค โจมตีด้วยแวน โจมตีใส่ใครดีหนอ ใส่ใครไม่รู้แต่กันไว้ก่อน เข้าเทิร์น stand and draw สกิลเปิดท็อปห้า เอาหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือเรียงล่าง ทิ้งมือหนึ่งใบ จากนั้นซูเปอร์เรียไลท์ Protect คอ เปิดท็อปสามจากนั้นเรียงมาที่เดิม อืม มองไงดีหนอ ไว้อย่างนี้แล้วกัน เรส โชว์ ไว้ที่เดิม แสดง เอ่อ เปิดดูเฉยๆ ตัวนี้บวกหมื่น สิบสอง ตีแวน ป้องกัน ไรเช็ค คลิ ส่งพลัง ให้พลังหมดต่อกันนี่ จากนั้นนี่บวกห้าพัน เอ๊ะ แม่ดีกว่า คลิให้นี่ พลังให้นี่ สิบเก้า โจมตีเรียกาศ ป้องกัน สองสี่ โจมตีแวนการ์ด ไม่ป้องกัน Stand and draw อืม กลายเป็นบัตรแบ็ก Imaginary Gift Force ให้ข้างนี้แล้วกัน ให้แวนดีกว่า คอ ทิ้งมือหนึ่ง แวนบวกหมื่น ไม่ต้องทิ้ง เทคบัตรแบ็กบัตรหนึ่งบวกหมื่นที่แถวหน้า ขยับนี่มาข้างหลัง สามสามตีแวน เทคคิว บัตรหนึ่ง จั่วหนึ่ง โจมตีใส่แวนการ์ด สามสาม ไม่ป้องกัน และเช็ค คิแวน พลัง และทีมัส เซคันเช็ค ไม่มีทิกเกอร์ ไม่มีเช็คสองครั้ง draw trigger ส่งพลังให้ซึคุโยมิ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เทคบัตรแบ็ก เปิดเจ็ด เอาเกรดอายุชะขึ้นมือ สลับกอง จากนั้น ทิ้งมือสองใบ Superior Light Sin Buster Gift Force ซินบัสเตอร์ไดลบหนึ่งและพลังขึ้นหนึ่งหมื่น สกิลของซินบัสเตอร์ซีกเมด ลีเจียน สกิลของอุนบัสเตอร์โซบะหนึ่ง ยิงเรียกาศคู่แข่งหนึ่งใบ ตัวมันบวกหมื่น แถวนี้ตีสามแปด แถวนี้ตีสี่หมื่น สี่หมื่นยัดแวนปล่อย คิพลังแวน ตีแวน สามสามได้เดียวเคาน์เตอร์บาร์สองเทคคิวจั่วหนึ่ง เทค แอคทีฟมาสสแตนตัวมันเอง สามสามพอยชิวอย่างต่ำห้าพัน ป้องกัน อินเตอร์เซป ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ สามแปดตีแวน อืม ป้องกัน จากนั้นสี่หมื่นตีแวน ป้องกันอีกครั้ง ถ้าเทิร์น stand and draw ไรเป็นสโคโยมิอีกครั้ง protect คอ Silent Tom สกิล Silent Tom พลังขึ้น หกพัน คอวิลเครน ตรงนี้แล้วกัน เจ็ดสโคโยมิ ทิ้งมือหนึ่ง คัตเตอร์บาร์หนึ่ง รอการ์ดสามใบ ทิกเกอร์เน้นๆวิลเคน เอ่อ Rectangle กับ Silent Tom บวกหมื่น จากนั้นเทคของสโคโยมิเปิดท็อปห้า เจอทิกเกอร์แค่สองใบงั้นเหรอ เจอทิกเกอร์ใบเดียวอ่าสองใบนี้ไว้บน ที่เหลือเรียงล่าง แปะ ในมือไม่มีอะไรใช้บุกได้เลย สิบสองตีแวน ป้องกัน ไรเช็ค Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับไซเลนทอม แล้วตัวนี้บวกอีกห้าพัน เป็นสองสี่ จากนั้นอันนี้ สามห้าสองขีตีแวน ป้องกัน อินเตอร์เซป สองสี่ตีแวน ปล่อย เข้าเทิร์น Stand and draw เออ พลังสองสาม เกตอายุชาของสี่ห้า มันกระโดดไม่ได้ เกตอายุชากระโดดไม่ได้เขาเธอสองเทิร์นก่อน กดบาร์รัวๆเลย คอ คอ เปิดท็อปห้า เอาบัตรแบ็คขึ้นมือ ทิ้งเกตอายุชะ ตัวนี้บวกห้าพันจากสกิล อืม จากนั้นก็ บาสหนึ่ง บวกหมื่น แล้วเกณฑ์หนึ่งขึ้นมาหนึ่งป้องกันไม่ได้ สามหมื่นสามแปดสี่สามตีแวน โปรเทค ยิงมือหนึ่ง ไรเช็ค ฮิล ส่งพลังให้นี่ ฮิลหนึ่ง ไปกัมเอสจะพลังขึ้นหนึ่งหมื่น สองแปด โซบะหนึ่ง บวกหมื่นบวกคี ป้องกัน สองหมื่นโจมตีไซเลนทอม ป้องกัน Stand and draw คอ เทคซึคุโยมิทิ้งมือหนึ่งใบ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง draw การ์ดสามใบ trigger เน้นๆอีกละ ดูการ์ดห้าใบบนสุด อืม เอาสองใบแปะ top ที่เหลือเรียงใต้กอง จากนั้นขอ อืม สามหมื่นโจมตีวันสี่สองหมื่นดิ สองหมื่น trigger ออกเป็นสามหมื่นขอชิวสองหมื่นพอ ไรเช็ค ให้ผลทั้งหมดตกกับไซเลนทอม ตัวนี้บวกห้าพัน สองเจ็ดดีแวน ป้องอินเตอร์เซป จากนั้นป้องกันเพิ่ม เอ๊ะ ไม่ได้ดิ มันเป็น มันห้ามเกต นอนห้ามน้ำมอยูนิต สิบสี่โจมตีใส่นี่ เซฟ เข้าเทิร์นอีกครั้ง Stand and draw กลายเป็นบัตรแบ็ก ฟอร์สให้แวน คอล คอล สกิลของไดมาริเนอร์ โซบะหนึ่ง เมื่อแวนการ์ดตีขอกัดขอการเนตสองใบ ที่มาจากมือ สองข้างนี้ติดคลีทั้งคู่ เออ ลืมเทคของตัวกระต่าย เอานี่ยัดโซ จวนหนึ่ง ป้องกันไหวไหมเนี่ย สามสามโจมตีแวนการ์ด สองไร้เข้า ไร้เช็ค คิให้ผลทั้งหมดต่อกันนี่ ฮิล อืม ฮะ ส่งพลังให้นี่ ฮิลไม่ได้ สกิลของบัตรแบ็คเปิดเจ็ด อาร์ไดไลเนอร์ขึ้นมือ ทิ้งมือสองใบ ซูเปอร์เรไลท์เกตไดอุชา ฟอร์ด บวกหมื่นให้แถวหน้า แบบนะมาคำนวณกันก่อน เอ๊ะเมื่อกี้ของมือสองใบนี่หว่าเออใช่สองใบ ได้ตก trigger อย่างละใบ ข้างนี้สามคีอันนี้อันนี้ สามคีอันนี้สองคีบวกรวม skill ด้วย สองแปด สองแปดในแถวตัวมันเอง skill และ trigger เป็นสี่แปดสเก็ตเรวฉะเป็นห้าแปด เรนนี้ก็เช่นกัน ห้าแปด สี่สาม ไม่ดิ ห้าสาม skill ของบัตรแบ็กบวกหมื่นได้ลบหนึ่ง ห้าสาม หกหกตี van protect ต้องทิ้งกวางแล้ว ไรเช็ค ไม่มี trigger โจมตี ไอ้ข้างนี้ กูโยนคีไอ้ข้างไหนวะน่าจะข้างนี้ ห้าแปดสองคีดีแวน ห้าแปด ขอชิล ห้าหมื่น ป้องกัน โจมตี อีกรอบโซบาสบวกหมื่นบวกคี ป้องกันด้วย perfect guard อืมรอดมาได้อย่างหวุดหวิด Stand and draw draw trigger ทิ้งมือหนึ่ง counter blast หนึ่ง draw การ์ดสามใบ normal ล้วนๆ อืมเนาะเปิดเกิน สองนี่ไว้นี่ ที่เหลือไว้บน แปะ จากนั้นขอ ตัวทางนี้มีสี่ damage มือเหลือโคตรน้อยเลย สองหมื่นตี van trigger ออกเป็นห้าพันเอาไม่ใช่สิห้าหมื่นขอ shield สี่หมื่น ป้องกัน ป้องกัน intercept drive check cri ทั้งหมดให้ไซเลนทอม heal พลังให้นี่ละกัน จากนั้นฟื้นฟูหนึ่ง damage skill ของซึคุโยมิบวกหมื่นทั้งแถวหน้า สามเจ็ดสองคีขอ shield สองห้า พอแต่ว่า skill ของไซเลนทอม น้องว่า unit ป้องกันไม่ได้ damage check คี ส่งพลังให้เกตไดยูชะ second check ไม่มี trigger แต่ไม่ใช่โพลิสเป็นฝ่ายแพ้ เออฟอร์มันต้องแพ้ protect อยู่แล้ว อ่า ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ